สวัสดีครับ เราก็มาดูองค์พระวิหารนะครับ ของวัดศรีชุมเนาะ ที่อำเภอเมืองสุโขทัยนะครับ เข้ามาด้านในนะครับ ก็จะมีองค์ อ๋อ เป็นขององค์พระอุปถัมภ์โดยองค์พระเทพนะครับ เนาะ เห็นไหม สวย นี่นะครับ นะครับ เผื่อใครจะบูชาเป็นพระพุทธสิหิงค์นะครับ เนาะ นะครับ ส่วนด้านขวาก็เป็นพระกริ่งนะครับ พระกริ่ง พระกิ่งนเรศวรขึ้นเหนือนะครับ ขึ้นเหนือน่าจะย่อมาจากที่ว่าหันหน้าไปทางทิศเหนือเนาะ นะครับ นะครับ ดูด้านใน เป็นประติมากรรมของทางสุโขทัยนะครับ ไม่ค่อยเหมือนล้านนานะครับ เนาะ นี่ เนี่ยนะครับ นี่ ใครผ่านไปผ่านมาเที่ยวเมืองเก่าก็มาแวะเที่ยววัดศรีชุมได้นะครับเนาะ นี่ อันนี้ปอนขอจบพระวิหารก่อนนะครับ สวัสดีครับ นี่ดูพระดีกว่า